ขอทุกท่านตั้งใจฟังคธิบาลเรื่องกรรมฐานอย่าลืมว่าในตอนต้นนี้จะแนะนำกรรมฐานเพื่อในหลักสูตรกรรมฐานสี่สิบเพื่อเป็นความรู้และจะเลือกปฏิบัติเพราะกรรมฐานที่ทระพพระเจ้าให้มานี่มีสี่สิบอย่างอามณงใจของคนถ้าแบ่งเป็นจริตก็มีจริตก อารมณ์ค้นใจหกอย่างให้เลือกกรรมฐานแต่ละกองแต่ว่ากรรมฐานเฉพาะจริตจะว่ากันทีหลังนันนิอนุสติวันนี้เป็นกองที่สิบวันนี้ถือว่าจบอนุสติคำว่าอนุสติแปลว่าตามนึกถึงมีพระพุทธติเป็นเบื้องต้นและมีอนาปานุสติเป็นสุดท้าย วันนี้ก็จะพูดถึงอนนาปานุสติคำว่าอนาปานุสติแปลว่านึกถึงลมให้ใจเข้าออกเพื่อ,อาจิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเข้าลมให้ใจออกถ้าตามแบบของมหาสศิประฐานสูตรท่านแนะนำว่าเมื่อให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกอันนี้เป็นเบื้องต้นก็รู้อย่างหยาบแต่ว่าถ้าสมาธิสูงขึ้นหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อันนี้เป็นเป็นสมาธิที่มีกําลังสูงขึ้นละเอียดกว่าแต่ว่าถ้ากําลังใจเข้าถึงปฐมฌานคําว่าปฐมฌานก็มีสามอย่างอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ถ้ากำลังใจเข้าถึงปฐมฌานอย่าละเอียดจะรู้ลมให้ใจตลอดสายให้ใจเข้าตั้งแต่จะมูกไปถึงศูนย์เหนือสะดือจะรู้สึกตัวหมดหายใจออกตั้งแต่ศูนย์เหนือสะดือกระทบเรื่อยมาจากหน้าอกจากท่อนหน้าอกถึงจะูกตัิดีไปากอันนี้รู้สึกตัวหมดอย่างนี้เรียกว่าเจออนาปานุสติ ถ้าขณะใดยังรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกขณะนั้นชื่อว่าจิตมีสมาธินานาปานุสติเท่าที่พูดมาเมื่อกีน้นี้เป็นดีลาของมหาสติปัฏฐานสูตรถ้าเป็นของกรรมฐานสี่สิบกรรมฐานสี่สิบนเพราะว่าเป็นกรรมฐานรวมทุกอย่างเป็นทั้งสุขเวรสโกเทวิโชทราพิญโยเป็นสมิธัปปโตเป็นหมด ถ้านในมหาจิตฐานสูตรเป็นเฉพาะสุขกัสโกฉะนั้นการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกของกรรมฐาน40มี3ฐานคือว่าเวลาให้ใจเข้าจะรู้สึกว่าลมกระทบที่จมกูกและกระทบที่หน้าอกกระทบที่ศูนย์เหนือสะดือเวลาให้ใจออกจะรู้สึกว่า ลมกระทบศูนย์เหนือสสดือกระทบหน้าอกถ้าคนริมนที่ปากงุ้มจะมีให้ลมกระทบจมูกถ้าริมนที่ปากเชิดจะกระทบริมที่ปากในบางกรรมฐานสี่สิบตั้งเป็นสามฐานนะอย่าลืมว่าให้ใจเข้ารู้สึกกลมกระทบที่จมูกกระทบที่หน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือ หายใจออกกระทบศูนย์แล้วสะดือกระทบตาออกกระทบจมูกหรือริมทีปากเกิดจมูกหร้วริมทีปากก็ได้แต่ว่าที่สังเกตถ้าริมทีปากงุ้มจะกระทบรู้สึกกระทบที่จมูกถ้าริมที่ปากเชิดจะรู้สึกกระทบที่ริมทีปากถ้ากณะใดจิตใจรู้ลมให้ใจเข้าใจออกอยู่เวลานั่นเชื่อว่าจิตมีสมาธิ นี่นสมาธิในในนานาปานุสติการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกอันนี้ท่านไม่ต้องภาวนาเอาแค่รู้ลมเข้าลมออกนะแต่ว่าถ้าจะผสมกับกองอื่นด้วยก็ได้ไม่ห้ามนี่เฉพาะอานาปานุสติท่านบอกไม่ต้องใช้คำภาวนาว่าการภาวนานี่มันมีทั้งคุณทั้งโทษ ถ้าขณะใดาจิตสงัดดีมีรมสงัดเราใช้คำนาควบด้วยดีภาวนาควบก็ได้พิจารณาก็ได้คือใช้ปัญญาคิดพิจารณาก็คืออารมณ์คิดคิดในด้านสมถภาวนาอย่างอย่างมรณาลุตินึกถึงความตายก็ได้คิดในร่างกายเป็นสก,กายติทิคิดในร่างกายมีส่วนสัตว์ต่างๆผมผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นก็ได้ คิดเถอะสุดไปรกรรมฐาน้ชีวิตของเราร่างกายทั้งหมดเต็มีความสปกปรกโศกโรกริงก็ได้แล้วก็รู้ลมให้ใจเข้าออกไปด้วยแต่ว่าการจะคิดหรือไม่คิดหรือภาวนาหรือคิดก็ตุลตุน่าตอรมณ์ของจิตถ้าจิตต้องการความสงัดพอสมควรถ้าจิตต้องการใานของเก๋งความสงัด ก็ใช้ภาวนาเพราะว่าเวลาที่จิตต้องการภาความสงัดนั้นไปพิจารณาไม่ได้ถ้าจะพิจารณาจิตมันจะไม่ยอมคิดด้วยเพราะจิตต้องการสงบเวลาใดที่จิตมีลมต้องการคิดต้องการใช้ปัญญาก็ให้พิจารณาจะสังเกตได้ว่าถ้าเราพิจารณาจิตจะเป็นสุขอย่างนี้ที่ว่าจิตต้องการพิจารณา ถ้าเราแค่ภาวนาจิตเป็นสุขไม่ต้องการคิดอย่างนี้เทวจิตต้องการสงัด <c oughs> ตอนนี้สำหรับอนาปานุสติถ้าจะว่ากันถึงการระงับมิวรนก็เป็นระงับริวอนตัวที่สี่คืออุทจักกุขจัที่มีอารมณ์พุ่งส้านในลำคาญถ้าจะว่าถึงกรรมาฐาน เป็นจริตในในอารมณ์ขัวใจคือแก้จริตก็แก้วิตกจริตโมหจริตคําว่าวิตกจริตคืออารมณ์ชอบคิดมันชอบคิดนอกรู่นอกทางอย่างนี้ถ้าเรียกวิตกจริตเขาครอบงำหรือว,ว่าโมหจริตมีอารมณ์หลงคิดว่าอารมณ์คิดที่ไม่เข้าท่าไม่เข้าทางเป็นเรื่องภายนอกมันเป็นของดีเรียกโมหจริต ถ้านาปานุสติก็ใช้กับวิตกจจริตกมุหะจริตจ,จ,จะแก้อารมณ์นี้ถ้าถือว่าเป็นการแก้นิวรณ์ก็ถือว่าแก้อุทจริคุณจะข้อดีสี่เพื่อรมฟุ้งซ่านไม่ทรงตัวต่นนี้การเจริญนาปานุสติกรรมฐานกองนี้ต้องถือว่าเป็นกรรมฐานกองใหญ่ที่สุดในกรรมฐานสี่สิบ มีสามสิบเก้ากองต้องขึ้นกับอนาปานุสติทั้งหมดไม่ว่าเราจะทำกองไหนต้องใช้ลมหายใจควบทุกกองถ้าไม่ใช้ลมหายใจควบจิตจะไม่ทรงความไปสมาธิหรืออาจจะเป็นสมาธิได้แต่ไปสมาธิไม่นานก็สลายตัวหรือไม่ฉะนั้นกว่าจะเข้าไปจะทรงตัวไปสมาธิได้ก่อนนาน ฉะนั้นทุกกองถ้าจะทำกรรมฐานอีกสามสิบเก้ากองก็ต้องรู้ลมให้ใจเขาออกก่อนก็เรียกว่าต้องใช้อนาปานุติกรรมฐานก่อนนึกงกรรมฐานอนาปานุติเป็นกรรมฐาน,น,าาน,รรฐานงับการพุ่งสร้นเขาทำกันยังไงเวลาที่เราจะฝึกก็จะเรีว่าความพุ่งสร้นของจิตเนี่ยมันเป็นของธรรมดาอารมณ์ของจิตเพราะว่าความพุ่งสั้นเป็นนิวรณ์ คำนี้ว่านิวรน,วนพระพุทธเจ้าทรงแปลงว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทําปัญญาให้ถอยหลังนั่นกหมายความวา่นิวรนเนี่ยถ้าเข้าครอบงำจิตเราก็จะกลายเป็นคนไร้ปัญญานิวรนจริงๆมีห้าอย่างคือหนึ่งความรักในวงังในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ สองอารมณ์ไม่พอใจสามความว่วงเงสียอารมณ์ฟุ่งสร้านและํำคาญห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้าอย่างนี้ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาแทกใจในเวลาเจริญกรรมฐานเวลานั้นจิตของเราไม่สามารถจะทรงสมาธิได้จิตจะฟุ่งซ่าน ฉะนั้นเวลาเจริญกรรมาฐานจริงๆต้องอาศัยอารมณ์สงัดจากนิวรณ์ห้าประการถ้าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นมีวิธีใดบ้างที่เราจะกำจัดนิวรณ์ห้าประการได้วิธีตอบก็ไม่ยากว่าถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคาม,มีเพียงใดเราก็ยังไม่สามารถจะตัดนิวรณ์สองข้อต้นได้ แค่สองข้อตนนะยังไงยังไงนิวรณ์ก็ยังมีอำนาจเหลือเหนือเราอยู่ถ้าเรายังไม่เป็นรพระอรหัผลเพียงใดเราก็ยังไม่สามารถตัดนิวรณ์ตั้งแต่ข้อสามข้อสี่ข้อห้าได้รวมความว่านิวรณ์ทั้งห้าตัวนี่จะต้องตัดด้วยความเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงฉะนั้นในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงนิวรณ์ก็ครอบงำจิต เราก็ยังไม่มีโอกาสจะตัดในเมื่อเราตัดไม่ได้ทําไงทีงนิวร้งรับก็มีทางเดียวที่เราจะหลบนิวรวิธีหลบนิวรก็คือว่าไม่นึกถึงชื่อมันเลยมันจะมีอะไรบ้างก็ช่างพาะมันเราไม่สนใจในมันแต่คําว่าไม่สนใจนี้ก็ต้องระวังนะพระเดี๋ยวเดียวจิตก็เข้าไปยุ่งับนิวรัเหมือนกัน ในเราตอนต้นเราคิดว่าเวลานี้เราจะไม่สนใจกับนิวรณ์กรรมฐานที่เป็นศัตรูนิวรณ์เป็นกรรมฐานใหญ่ก็คืออนาปานุสติเวลานี้เราต้องการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกอารมณ์อื่นที่อาคิดเราไม่อยอมคิดเราไม่ต้องการอะไรทั้งหมดความเป็นทิพย์ของจิตใจการท่องเที่ยวไปในภพต่าง การระลึกชาติการรู้จิตใจของคนทุกอย่างเวลานี้เราไม่ต้องการเราต้องการอย่างเดียวคือรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกหลังจากนั้นเราก็ตั้งจิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเข้าลมให้ใจออกแต่ก็จงอย่าลืมทั้งๆท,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 ที่คิดว่าจะไม่สนใจในมันแต่ว่าธรรมชาติของจิตมันคบดีวรมาแลสงไขยกัด คือเราเกิดมาแล้วเนี่ยหลายอสงไขัยกับแต่ละชาติที่เราเกิดมาจิตเราก็วุ่นวายกับน,นิวรณ์อยู่เป็นปกติคือหนึ่งความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเราชอบอารมณ์ที่ชอบอย่างนี้มันเป็นอารมณ์ของนิวรณ์และบริการในสองใครทําไม่ถูกใจเราโกรธอาการโกรธความอย่างนี้ก็เป็นอารมณ์ของนิวรณ์ รายการี่สามพอมุ่งจะทำความดีอย่าคิดแล้วจะทำงานสักอย่างหนึ่งเพื่อไปงานที่ออกกำลังกายน้อยความง่วงเข้ามาแทรกอันนี้ก็แปรอารมณ์ของนิวรณ์เพราะว่าเราจะคิดกิจการงานและทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งต้องใช้ความคิดเราต้องการจะคิดจะวิจัยกิจการงานอย่างนี้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เพ่จะดีได้แต่ว่าเดียวเดียวอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในนิวรณ์ห้าก็เข้ามาแทรก อารมณ์อื่นเข้ามาแทรกอันนี้อย่างนี้ก็เป็นนิวรณ์แล้วกับราการนี้ฮเรามุ่งเชื่อด้วยปัญญายอย่างใดอย่างหนึ่งเคยเกิดขึ้นมีกิจอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันเราควรจะเชื่อได้ใช้ปัญญาพิจารณาแล้วแต่ประเดี๋ยวเดียวอารมณ์จอนก็เข้ามาเกิดสงสัยว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงมีผลจริงหรือมีมผลไม่จรงิงอย่างนี้ก็เป็นอาการคนิวรณ์ อารมความว่าอาการทั้งห้ายอย่างนี้มันมีในใจเรามาตลอดทุกทุกครั้งนี่มีการเกิดก็ช่อว่าอารมณ์จิตของเราคบหนีวอนปาปป็นสงไถ่กับอยู่อยู่เราจะบังคับให้มันหลีกไปโดยเฉพาะโดยโรวดเร็วก็เป็นไปไม่ได้ก็มีความจะเป็นก็ต้องโตกันไปช่ังไปส่วมาในระยะแรกระยะแรกๆเราอาจจะแพ้มันมากกว่าชนะ ถ้าทำหน,นักๆเข้าเราก็จะแพ้กับชนะเท่าๆกันในที่สุดอาการชิงขึ้นเราก็ชนะมากกว่าแพ้ในที่สุดถึงขัน้นเราเป็นผู้ชนะตลอดกาลจานั้นวิธีปฏิบัติเพื่อการควบคุมจิตท่านทำยังไงในวิสุทธิมรรคคือเหลาสตดกรรมฐานสี่สิบท่านกล่าวว่าอย่างนี้ท่านบอกว่าอันดับแรก ถ้าจิตมันพุ่งซ่านไม่สามารถจะควบคุมได้ถ้าเราจะแค่เอาจิตเข้าไปรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกก็ดีหรือว่าจะทำให้จิตละเอียดกว่านั้นให้ใจเข้าออกเรารู้ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นเราก็รู้ให้ใจออกยาวหรือสั้นเราก็รู้มันสามารถจะคุมได้ประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวหนึ่งอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกนี่แสดงว่าจิตเราไม่สามารถจะทรงตัวได้นาน ใการทรงสมาธิหรือว่าการทรงฌานได้นานหรือไม่นานอยู่ที่อานาปาลุสติวิธีปฏิบัติขั้นต้นท่านบอกว่าให้นับหนึ่งถึงสิบหายใจเข้าหายใจออกนับว่าหนึ่งเราจะนึกนับในใจก็ได้จะขยับนิ้วมือก็ได้เนี่มีก้อนกรวดก้อนทรายเพื่อน่าหายใจเข้าหาใจออกรอบแรกหยิบก้อนกรวดก้อนทรายวางไว้หนึ่งเม็ดก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าจะถนัดให้ใจเข้าให้ใจออกนับวันหนึ่งให้ใจเข้าให้ใจออกนับวันสองอันนี้เป็นคู่ตนแล้วกลับมาใหม่ให้ใจเข้าใจออกนับวันหนึ่งให้ใจเข้าใจออกนับวันสองให้ใจเข้าให้ใจออกนับวนะันสามแล้วขึ้นต้นใหม่ให้ใจเข้าใจออกนับหนะึ่งสองสามสี่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่หก อย่างนี้จะเรื่อยไปสุดแล้วจะว่ามันจะไปเผื่อตรงไหนตอนนี้วิธีปฏิบัติจริงๆถ้าทำแบบนี้รู้สึกว่ามันยากก็เลยทดสอบการปฏิบัติมาแล้วนะถ้านับตามแนววิสุทธิมัติยากก็จงอย่าลืมนะว่าขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้าลม,ลมหายใจออกแลกนะขณะใดที่รู้การนับเวลานั้นจิตไปสมาธิ คำว่าสมาธิไม่ได้หมายความว่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งหมดไม่ใช่หลับสมาธิคือว่าการตั้งใจเราตั้งใจรู้การนับรู้ตั้งใจรู้ลมหายใจเขาออกขณะใดที่ทรงจิตใจยังทรงอยู่ในการตั้งใจที่เรากําหนดไว้เวลานั้นเทว่าจิตมีสมาธิเท่าที่เคยปฏิบัติกันมาเขาทำง่ายกว่านี้ อันดับแรกใช้กำหนดบังคับใจเลยว่าเราจะนับหนึ่งถึงสิบให้ใจเข้าใ,ใจออกนับเป็นหนึ่งให้ใจเข้าใ,ใจออกนับเป็นสองเรื่อยไปจนถึงสิบแล้วก็ตั้งใจว่าถ้ายังไม่ถึงสิบเพียงใดถ้าจิตใจมันฟุ้งซ่านไม่คิดโน่นคิดนี่เข้ามาแทรกแทนเมื่อรู้สึกตัวเราจะไม่นับต่อเราจะขึ้นต้นใหม่ ขึ้นต้นใหม่นับหนึ่งจงกว่าจะถึงสิบถ้าถึงสิบจิตเริ่มฟุ้งซ่านก็เลิกเสียได้แล้วพอใจตอนนี้ถ้าหนึ่งถึงสิบจิตยังไม่ฟุ้งซ่านเราก็นับเรื่อยไปถ้าฟุ้งซ่านไปครับไม่ไหวเราก็เลิกถือว่าได้กําไรถ้านับถึงถึงสิบคิดว่าพอทุนกับเราที่ต้องการถ้ามาเอิญมันเลยสิบขึ้นไปแล้วครั้งนี้ยังไม่ต้องกําหนด พยายามควบคุมวิธีการนับหนึ่งถึงสิบให้มากที่สุดทําให้นานๆหลายๆวันถ้านับหนึ่งถึงสิบได้ครบจิตไม่ฟุ้งซ่านก็นับหนึ่งถึงสิบใหม่แล้วนับสิบเอ็ดิบสองถึงยี่สิบก็ได้ไม่ใหม่ๆจริงๆแค่หนึ่งถึงสิบไม่ต้องสู้กันไปสู้กันมาอาจจะตั้งตั้งต้นบ่อยๆทั้งนี้ถ้ามันได้ยอโยงพระบริษัททุกคนละพระทุกท่าน ตั้งใจทำอย่างนี้นะเอาจริงๆทุกวันก่อนหลับนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ถ้ามันเกินสิบก็ดีตามใจมันถ้ายังสบายเราไม่เลิกถ้าจิตมันเกิดฟุง้งซ่านล้วก็เลิกตอนตื่นเช้ามดืดตื่นขึ้นมาใหม่ๆนับหนึ่งถึงสิบทั้งนี้ก็ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าซะก่อน ต่อไปไม่กี่วันนักไอ้วนนันต้นๆมันก็สู้ไปสู้มาแค่หนึ่งสิบต้องสู้กันมันจะคิดอย่างอื่นต่อไปจิตมันชินนับหนึ่งถึงสิบก็แล้วจิตก็ไม่ไปไหนถึงยี่สิบก็แล้วจิตไม่ไปไหนถึงสามสิบก็แล้วไม่ไปไหนเข้าที่เคยทดลองตั้งแต่หนึ่งถึงสองสามร้อยเนี่ยมันยังอยู่ถ้าทำได้อย่างนี้ชื่อว่าการทรงสมาธิของทุกท่านดีมาก ยันเวลาที่ใช้กําลังทิพยญญานเห็นผีก็ตามเเทวดาเห็นหนกสวรรค์ก็ตามไปยจะไปไหนก็ตามจิตจะทรงตัวถ้าจะคุยกับเทวดาคุยกับนางฟ้าคุยกับพระพรหมคุยกับพระอริยเจ้าคุยกับพยายมหรือคุยใครก็ตามมันจะอยู่ได้เป็นชั่วโมงไม่จะไม่เคลื่อนไม่เลื่อนไปไหนนี่เป็นการฝึกการทรงตัวเพราะนาปานนสติ ถ้าเราสามารถทรงตัวได้ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยนับไปด้วยเวลานั้นจิตไม่พุ้งซ่านจิตคงการนับรู้ลมหายใจเข้าออกแต่ว่าบังเอิญมีเสียงแทรกเข้ามาเป็นเสียงวิทยุเสียงโทรทัศน์เสียงคนพูดเสียงคนร้องเพลงก็ตามเสียงสุนักเขาก็ตามเวลานั้นปลายกดเราไม่รำคาญในเสียง ขณะนั้นเพิ่นทราบว่าจิตเราอยู่ในปฐถมฌานทั้งนั้งที่รู้รูมไม่ใจก็ออกเส้นท,ที่นับอยู่ั่นแหะถ้าเกิดไม่ลำคาในเสียงก็มาจิตก็จิตอยู่อยู่ในขั้นปฐถมฌานฌานที่หนึ่งถ้าเรานับไปนับไปนับไปเจอจิตมีความสุขขึ้นสุขขึ้นจิตมันหยุดนับเฉยๆจิตมีความสุขของใสสดชื่นอย่างนั้นเป็นอาการที่ของฌานที่สอง ถ้าต่อไปถ้านับไปนับไปจิตหยุดหยุดหยุดการนับจิตมีตัดความสดชื่นทิ้งมีความสุขมากทิ้งไปมีการทรงตัวเฉยๆหูดินเสียงไพ่นั่งไปนอกน้อยแล้วร่างกายที่นั่งอยู่และนอนอยู่ตามรู้สึกตึงเป้งคล้ายๆกับไขมัดจะจับให้ทรงตัวตรงๆมีการเครียดทางร่างกายแต่จิตเป็นสุขอย่างนี้แปลอาการคุณฌานที่สาม เวลานี้จะรู้สึกลมหายใจเนี่ยเบามากจะรู้สึกน้อยเต็มทีแต่ถ้าทำไปทําไปถ้าจิตหยุดหยุดพอหยุด,ยดนับแล้วจิตสงัดลมหายใจเบาลงเบาลงเบาลงจิตมีความสูงมากจิตตั้งทรงตัวมากในที่สุดไม่รู้สึกลมหายใจเข้าออกและก็ไม่รู้การสัมผัสของภายนอกสุนัขจะเห่าจะหอนเสียงอะไรเสียงจะดังคนจะพูดตึงตังรงคราม ไม่รู้ทั้งหมดแต่ว่าไม่หลับมีความรู้สึกตัวเต็มบริบูรณ์ข้างในสว่างจ้ามีความสุขมากจิตเป็นหนึ่งไม่เคลื่อนไหวอย่างนี้แปรการของฌานที่สีนี่เป็นลักษณะของอนาปานุสติแล้วก็คุณสมบัติของอนาปานุสติมีมากเวลาจะหมด คือว่าถ้าใครฉลาดแล้วว่ามีการคล่องตัวในอนาปานสติให้คล่องจริงๆสามารถจะเข้าฌานได้ทุกเวลาตามที่เราต้องกอารจะเป็นเวลาหิวข้าวอุปจาระปัสสาวะแม้แต่เดินเข้าส้วมอุปจาระจัดหัดอย่างนี้ก็สามารถจิตทรงฌานได้ถ้าคล่องอันนี้จะมีความจําเป็นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดใหญ่สําคัญก็คือว่าถ้ามีทุกขเวทนากับร่างกาย อย่างป่วยไข้ไม่สบายแบจุกน้นเสียดนี่ปวดน้นก็ตามถ้าเวลานั้นสามารถสงานาปานุโทสติได้ทุกเวทจแล้สมาธิกําลังทุกเวทนาจะรู้สึกเบาลงไปมากถ้าจิตเข้าถึงฌานเกือบจะไม่รู้สึกทุกเวทนาถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สี่มันจะไม่รู้ทุกเวทนาเลยกระบรนการต่อไปประโยชน์ใหญ่ก็คือว่า บุคคลที่คล่องในอนาปานุสติสามารถจะรู้กำหนดเวลาตายของตนเองได้จะตายเมื่อไรตายวันไหนอาการตายเป็นยังไงจะรู้ได้ทันทีและเวลาจะตายสำหรับท่านในสอ,อนาปานุสตินี้คำว่าหลงตายไม่มีมีทางเดียวว่าถ้ารู้เวลาถึงเวลาจะตายท่านจะเลือกทางของท่านว่าเวลานี้ท่านจะไปเสวันหรือไปพรมโลกหรือปนิพาน เป็นหน้าที่ของท่านจะเลือกแล้วก็ได้ตามความประสงค์อันนี้ถือว่าเป็นคุณประโยชน์ขกออนาปานนติสําหรับอนาปานนติก็หมดเวลาจะพูดต่อที่ไปก็ขอแนะนําบรรดาญ,ญาโยมบริษัทในด้านมโนวยิธิคําว่ามโนวยิธิแปลว่ามีทิทางใจเห็นยังมีคนเก่ามากนะเป็นนั้นว่าการปฏิบัติ ก่อนที่ภาวนาทั้งหมดตั้งแต่บัดนี้ไปจนไปขอบรรดาญ,ญาโยนท,ทั้งหมดทำใจตามนี้ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงด้วยปัญญาว่าการเกิดในมนษย์โลกมันเต็มไปด้วยความทุกข์ความหิวก็ทุกข์ความกระหายก็ทุกข์ความแก่ก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ ความปรารถนาไม่เค่อยสมหวังก็ทุกข์ความรักพลาดจ้าของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็ทุกข์โลกนี้ทั้งหมดมันมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขก็คิดต่อไปว่าคนอย่างเราเนี่ยคนจะมาโลกนี้อีกไหมถ้าเป็นคนที่มีปัญญาจริงๆเพราะดพอมีปัญญาอยู่บ้างไม่โง่กเกินไป เขาก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้โลกที่มันเต็มด้วยความทุกข์อย่างนี้ไม่น่าจะมาอีกก็ตัดสินใจว่าถ้ารรากายตายเท่านี้เราไม่มาโลกนี้ถ้าไม่มาโลกนี้เราจะไปโลกไหนไปเทวโลกเทวโลกกับพรมโลกมีความสุขจริงแต่ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาใหม่ท่านที่ได้ปญามโนยทติแล้วจะอยทราบ ว่าก่อนจะมาเกิดเป็นคนแล้วสมัยก่อนเราเคยเกิดเป็นเทวดากันบ้างเคยเกิดเป็นนางฟ้าบ้างเคยเกิดเป็นพรหมบ้างเ,เกิดเป็นคนหลายหลายชาติแต่ใน,นที่สุดแล้วก็อยู่ที่นั่นไม่ได้ต้องมาทุกข์ใหม่เท่านี้พ่อใหรเพวกเ,เราไม่หมดกีเล่เพราะเรายังติดความโง่อยู่คือติดโลกฉะนั้นเราก็คิดในใจว่าไอ้โลกที่เต็มในความทุกข์อย่างนี้เราขอตัดความโง่เลิกไม่ต้องการมันอีก แล้วไม่ต้องการเทวดาห,หรือพลุมเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานหลังจากนั้นก็ภาวนาวนาาาันมะพะทะเวลาให้ใจเข้านึกวาา่านมะเวลาให้ใจออกนี่วาาา่าพะทะอย่าลืมว่าเวลาที่ให้ใจเข้าจะออกก็ปล่อยอารมณ์ตามสบายัอใจครับรับทราบถูกก็จะภาวนาประมาณสิบนาทีต่อน,นั้นไปก็มีคนเข้าไปสอนเข้าไปแนะนํา เขาจะแนะนำในการตากิเลสในช่วงระยะมีคนเข้าไปแนะนำนี่เขาบันรดาญาติโยมพุทธบิษั์ทุกคนเลิกภาวนาทันทีและก็ไม่สนใจกอาไม่มใจเขาออกตั้งใจรับฟังคําแนะนําขณะที่รับฟังคําแนะนําของเขาอยู่จิตจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตสะอาดเมื่อกิเลสมันพ้นไปจิตก็สะอาดอารมณ์เป็นที่กเกิด ในเมื่ออารมณ์ความเป็นทิพย์เกิดอารมณ์ความเป็นทิพย์เกิดครูเขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึก,กว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้างเขาถามนึกเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหมให้ถือความรู้สึกเป็นสําคัญอย่าถือลูกตาเพราะทิพย,ยานไม่ใช่ลูกตายเห็นมีความรู้สึกมีความรู้สึกทางใจคล้ายตาจิตให้เชื่ออารมณ์แรกของจิตที่มีความรู้สึก แล้วก็ถามว่ามีผู้ใดยอยู่ข้างหน้าบ้างถ้าความรู้สึกมันมีให้ตอบว่ามีจะยั้งตัวแล้วถามว่าท่านบนนั้นเป็นหญิงหรือชายก็ตอบตามความรู้สึกถ้าก็ถามว่าท่านบนนั้นแต่งตัวเสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกหลังจากนั้นเขาจะแนะนใไปไปพระจุลามณีจิริสถานได้ไปน,นิพพานในสหรบคนใหม่คนเก่าก็าจะพาท่องเที่ยวไปตามพบต่างๆแถมน,นักชาติได้ แล้วตอนนี้ไปควัดาญาจโยมพุทธรริษัททุกคนหันหน้าไปทางพุทธรูกตั้งใจสมาทานศีลส,สมาทานเป็นกรรมฐาน